ฐานะที่เป็นไปไม่ได้สำหรับผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ นัยยะที่สอง ภิกขุทั้งหลาย ฐานะที่ไม่อาจเป็นไปได้หกประการเหล่านี้มีอยู่ หกประการเหล่าไหนเล่า หกประการคือ เป็นไปไม่ได้ที่ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิจะพึงปลงชีวิตมารดา เป็นไปไม่ได้ที่ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ จะพึงปลงชีวิตบิดา เป็นไปไม่ได้ที่ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิจะพึงปลงชีวิตพระอรหันต์ เป็นไปไม่ได้ที่ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ จะพึงคิดประทุษร้ายตถาคต แม้เพียงทำโลหิตให้ห่อ เป็นไปไม่ได้ที่ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ จะพึงทำสงฆ์ให้แตกกัน เป็นไปไม่ได้ที่ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิจะพึงถือศาสดาอื่น ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แลฐานะที่ไม่อาจเป็นไปได้หกประการ